สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยของทางช่องสองเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปกับรัฐบาลไทย อีกบ่กี่มื้อแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็วันที่13แล้วเนาะ13แล้วอีก3วัน รัฐบาลไทยออก มื้อนี้ล็อกกี้ก็จะเอาแนวทางของเลขวงในของเซียนหนุ่มเนาะที่ FC รอคอยถามหากันอยู่ เพราะว่าเพิ่งได้มากับตัวเลขแนวทางต่องวดของวันที่ 16 สิงหาเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เด่นที่2วิ่ง2ตัวเดียว ถามอยู่ว่าจะให้เอา2ใส่หยัง เอา1ถึง9ว่าซั่น <laughs> เอาพาเบิ่งว่างวดนี้ว่าจะเป็นจังใดกันแน่เนาะ จะมีเลขจักตัว มี2ตัว หรือตัวเดียว หรือ3ตัวเนาะ กับรัฐบาลไทยต่องวด ผู้ใดที่รอคอยอยู่ตอนนี้และใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้ขอให้โชคให้หมานกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนเซียน ของเซียนเซียนก็ลงให้หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกับเซียนหนุ่มกันว่าเพิ่นจะให้ตัวใดมาเนาะค่ะ เซียนหนุ่มสวัสดี FC ให้แน่
สวัสดี FC
<laughs> ยังสูตรเก่าอยู่เนาะคำว่าสวัสดีนะ ยังสูตรเดิมอยู่สวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ล็อกกี้ก็จะมาสัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางที่รอแนวทางวงในเนาะค่ะ วงในของเซียนหนุ่มแต่แนวทางของเซียนหนุ่มน่ะลงไปแล้วเนาะของเซียนเซียนอื่นๆก็ลงไปแล้ว อันนี้จะเป็นเลขเฉพาะของเพิ่นเนาะเลขวงในที่เพิ่นได้มา อันตัวเลขคำนวณน่ะเพิ่นลงไปแล้วเนาะลงให้แล้วเนาะแต่ในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขวงในคืองวดที่แล้วเนาะให้เด่น2วิ่ง2ตัวเดียวเนาะงวดที่แล้วบ่รู้ว่ามีผู้ใดตามบ่มีผู้ใดได้บ่มีผู้ใดได้ติดตามบ่เนาะเพราะว่าให้2ตัวเดียวก็จะเอาหยังใส่มันบ่ FC เพิ่นเลยให้วิ่งรูด1ถึง0โอ้0ถึง9เตี้ยออกอีหลีงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วออกตัวใดก็เนาะแล้วงวดที่แล้วออก852เนาะค่ะ852บน50ล่างเพิ่นให้เด่น2มาเลขวงในเพิ่นมาเบิ่งว่างวดนี้เซียนหนุ่มได้มาแล้วว่าซั่นถามซุมื้อเด้อเมื่อกี้ก็ถามทุกมื้อว่ายังบ่ได้มายังบ่ได้มาว่าซั่นเอางวดนี้บอก FC นะได้มาแล้ว มีหยังแหน่มื้อนี้
26ล่างเน้นๆ
โอ้มั่นใจล่างเน้นๆ26ว่ะมี 26วงในเจ้
26กับ387ไป837
837เลข3ตัวน่ะ
แมน
3ตัวบนเนาะ
แมนครับบน
3ตัวบน837 62 2ตัวล่างเนาะ เน้นล่างบ่
เน้นล่างเน้นล่าง
ไปบนล่างได้บ่นี่ก็สิได้คือเก่าแล้วเนาะให้ FC ไป <laughs> แต่ว่าเซียนหนุ่มว่า62
ดาวมันมาขอบกันมันมาขอบกันอยู่นี่2
เน้นล่าง
3 4อีกตัวหนึ่ง
อ๋อครอบกันนี่คือ
แมนสามตัวบนคือเอา
มันมาน้ำกันแม่นบ่แต่ว่าจะเด่นตัวนี้แม่นบ่เด่น 837ให้ครอบตัวนี้มาอีกเอา2
มันมากัน เด่นแมน
3 4 2 3 4เนาะ
จังหวัดนี้คือมาให้หลายตัวเถอะวู้ล่ะ
ให้2ตัวล่างก็เน้นให้แล้วเนาะ งวดนี้ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้แล้วลงให้เนาะ เอาย้ำอีกครั้งนะเซียนหนุ่ม เลขวงในเลข3ตัว
837
837เนาะได้ยินบ่ FC 837แล้วก็ กันไว้อีกบ่
กันไว้แน่ก็2 3 4
2 3 4เลข2ตัวบนก็เฮ็ดจังได ตัดเอา
ตัดเอา
<laughs> โอ้ยนอนตัดเอา37ก็สวยอยู่เด้ FC 37 34 37 34
เน้นๆ26 62
62 26ล่างเนาะ เซียนหนุ่มว่า เอารัฐบาลไทยต่องวดวันที่16สิงหา งามบ่เลข FC ได้ตัวใด กันแน่เข้ามาคอมเมนต์กันได้เนาะหรือชอบ บอกกับตัวเลขนี้ ของเซียนหนุ่ม บ่เนาะ นี่เป็นให้มาตัวนี้ วงในเซียนหนุ่ม เลข3ตัว837แล้วก็2 3 4มาบน2ตัวล่าง62 26อย่าลืมไปกลับเนาะเน้นล่าง เป็นว่า FC โชคดีมีชัยกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย
เน้นๆ26
สิสะพายกระเป๋าไปใส่นี่ให้แนวทาง
ไปเฮ็ดงาน
ไปงานสีดำ
ไปงานสีดำ
มา คลิปใดก็ใส่แต่เสื้อดำเนาะอันนี้งวดนี้ก็เสื้อดำเพิ่นหลังจากนี้เพิ่นก็สิไปงานสีดำเนาะค่ะ พอเพื่อนเพิ่นเสียเพิ่งเสียมื้อนี้เนาะ เอาแนวทางมาฝาก FC แฟนคลับคนที่รอคอยแนวทางวงในของเซียนหนุ่มนะคะ เน้นอีกย้ำอีกครั้งเนาะสามตัว837แล้วก็234เนาะอาจจะมาหลายหางแนงวดนี้ ลองลุ้นเมิดแล้วแม่นบ่นี่
เบิดแล้วถ้ามันละ
บ่แม่น
เน้น 26
เล็ดลอดมาแล้วบอกว่าบอกบ่เมิดคืองวดที่แล้วเด้
บัว เบิดแล้ว เขาลบทิมเบิดแล้ว
งวดที่แล้วก็ให้ <laughs> แล้วก็สองตัวให้6226เนาะกลับไปพร้อมแล้วกันสำหรับเน้นล่างเนาะเน้นล่างอย่างเดียว วิ่งบนชอบกับตัวเลขแนวทางใด ของเซียนหนุ่มอันนี้เป็นเลขวงในเนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแนวทางของเซียนหนุ่ม ที่เฮ็ดแนวทางเนาะคำนวณ แนวทางเจ้าของ26โอ้ย25เนาะ เด่น0รอง5เน้น2 25 35แล้วก็20เลขสามตัว ก็เน้นที่520กับ253เนาะเลขสามตัวของเซียนหนุ่มกับแนวทางเนาะแนวทาง รัฐบาลไทยเลขคำนวณเนาะค่ะ25กับ26ลองเบิ่งว่าตัวใดจะมาจะเลขลับวงในหรือว่าของแนวทางของเซียนหนุ่มเนาะคะ กับขอบพระคุณนะคะเซียนหนุ่มที่ให้แนวทางมาให้ปังให้มานเด้องวดเนี่ย ให้ FC ได้ถามหา
เน้น26
26อีกเน้นอีกเน้นอีก สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ FC โชคดีมีชัยกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยอีก3มื้อเจอกันเนาะค่ะใกล้แล้ว ใกล้เลขออกหวยออกรัฐบาลไทยออกขอให้โชคดีมีชัย แล้วเจอกันใหม่เนาะค่ะ